เป็นไงบ้าง
The best
เชฟแชกเชฟแชก ดนตรี
Beauty
ฮะ
Beauty
โอ้โหไม่เอาละไม่กินละ เจอร้านหนึ่งแบบว่าไรเดอร์รอเยอะมากนะครับ ก็เลยจะไปดูว่า ขายอะไร เวลาสั่งก็สแกน
อะไรให้หมุนอะไร
9 8 7ไม่รู้ลองหมุนดิ เออ หมุนอีกดิหมุนเยอะๆมาแล้วล่ะ
อากาศ
Action เย้ใช่ปะวะ
ใช่นี่ไง
เออ <laughs>
มันลูกเล็กนิดเดียวเองว่ะ
ลองแกะใส่ดิใส่ได้ปะ
แกะไงวะ แกะไง นี
100 <laughs> ถ้าเจอขาย100ซื้อปะ
่ ไม่ซื้อ เฮ้ยมันสวยนะเว้ย
เออ
เนี่ย
ใส่ดิ โอเคหน้ากากกันไป
แต่ตัวนี้น่ารักนะจริงจังใส่อ่ะ
เออ 2 เหรียญ
โคตรเยอะ
3 เหรียญนะ
3 เหรียญ
เฮ้ยใส่หมดเลยเหรอ เกินไป เอาตัวนี้ดิ เนี่ย
เอาตัวง่ายก่อน
ตัวนี้ง่ายกว่าปะ
เออ
เนี่ยตัวเนี้ย
เออ
เนี่ยได้ละ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เนี่ยได้ละ ถ้าไม่ได้ก็คือ
อืด อืดเวียงมา
นี่หนีบตรงนี้ แล้วให้มันงัดขึ้น
เวียงมา เอ้ยอ๋อโอเคอันนี้กดลงเฉยๆเลย
กด
โทษนะครับ ให้ที่ยกท้ายหรือว่าเอาหัวกดลง
ยกท้ายดีกว่า มาไปปลายมาไปปลายแล้วก็งับท้ายดีกว่า
เย้
มาหยิบมาหยิบมา หยิบก่อน
เอ้ย
ตัวโกรธซะด้วย
เรียบร้อยแล้ว
กดอยู่
เรียบร้อยแล้วใช่ จะฝาก หลาน
กวางโจว let's go
กวางโจว
โอเคเราก็จะไปกวางโจวโดยรถไฟกันนะคะ โดยจองรถไฟได้ที่ tix.com ประมาณนี้ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ก็จะถึงกวางโจว นี่ถึงแล้ว เราก็เช็คอินเข้าโรงแรมคืนนี้นะคะ โรงแรมก็จะเป็นแบบ อยู่บนอาคารอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณชั้น 4 ชั้น 5ค่ะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วมาเข้าห้องกันนะคะ ห้องก็ขนาดเล็กกระทัดรัดกำลังดีเหมือนเดิม ห้องก็คือเป็นโถอัจฉริยะเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็อัจฉริยะแค่ปรับอุณหภูมิกับ กดน้ำเองได้ location โรงแรมของเรานะคะ ก็อยู่ในไปจิงลู่เลย แล้วก็มาเดินเล่นถนนไปจิงลู่กัน
ไอ้พวกโดรนพวกไม้พวกอะไรนะ โรงงานมันอยู่ที่นี่อะ ไม่รู้ว่ามันจะถูกกว่าบ้านเราหรือเปล่า
ห้างนี้ชื่อว่าห้างทีมอนะคะ ก็อยู่ในถนนไปจิงลู่เลย ในห้างก็จะมีร้านอาหารมิชลินสตาร์ชื่อดัง
เถาเถาจู้
อยู่ร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้านเถาเถาจู้ เป็นร้าน Michelin Star นะคะ แล้วก็มาตามรอยกันเลย ชาวจีนมานั่งแน่นร้านเลย
มาแล้วอย่างแรก น่ากิน
เมนูแรกก็จะเป็นเมนูหมูตุ๋นนะคะ เป็นหมูตุ๋นเต้าเจี้ยว อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเหมือนปอเปี๊ยะทอด แต่ว่าด้านนอกจะมีแป้ง ซึ่งเรียกว่าแป้งอะไรก็ไม่รู้นะคะ อร่อยมาก
กินไงวะ
ใครที่มาก็ต้องสั่งนะคะ
จิ้มแล้วก็กัดไป
เมนูนี้ เขาก็จะมีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเหมือนถั่วให้
อินฟูท่านหนึ่ง เป็นอินฟู อ่ะ หือร้อน
ร้อนด้วยอร่อยด้วย
เออ มันกรอบ
อีกเมนูนึงก็จะเป็นฮะเก๋ากุ้งนะคะ
อยากได้ทิชชู่
ใช่
ไม่ก็ซอสพริก
อืม
ร้อนแบบ ครบยังนี่ อ๋อแล้วไก่อย่างนึง
อืม
เมนูนี้ก็ห้ามพลาดนะคะ เป็นเหมือนไก่ผัดสมุนไพรจีน จะเหมือนไก่ผัดเม็ดมะม่วงบ้านเรา แต่ว่าเป็นหอมกลิ่นสมุนไพรจีนมาก อร่อยค่ะ
ใช่ไหม
ปลาเก๋ากุ้ง แล้วก็ยืนยันคำเดิมว่าอยากได้ติ๊กโช
ตุ๊กตาสักตัวไหมวันนี้ ขนมล้วน
ใช่
อ๋อ ได้ตีนไก่ไปแทะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคล็ดลับเยอะว่ะ สะบัดใหญ่เลย ตามรอยชาวเน็ต
มากันที่ร้าน
原记肠粉。
ค่ะ เป็นร้านอาหารเช้าระดับมิชลินไกด์นะคะ ก็มาตามรอยกัน ร้านอาหารก็คือจะต้องออเดอร์ก่อนนะคะ แล้วก็เอาบิลไปรับอาหาร ก็จะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอด ด้านในก็จะเป็นไส้หมูแล้วก็ราดน้ำซอสนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนโจ๊ก โจ๊กหมู ก็ทำกันสดๆจานต่อจานนะคะ ของเราก็ได้มาแล้วนะคะ ก็ออเดอร์มา2จานเลย เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด อร่อยมากนะคะ จานนี้ยังติดใจอยู่เลย เยี่ยม อันนี้จะเป็นทั้งหมดที่เราได้มานะคะ ก็คือสรุปสั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดมาอีกจานหนึ่ง มีปลาท่องโกะแล้วก็มีโจ๊กหมู ปลาท่องโกะเราไปทำก๋วยเตี๋ยวหลอดได้ด้วยนะคะ ร้านต่อไปค่ะ
เฉาก๊วยตะภาพ
น้ำขิงอัลมอนด์
มีอะไรบ้าง เต้าหู้ถั่ว
อันนี้ก็จะเป็นธัญพืชนะคะ เป็นงาดำเอาไปบด
มาเลยครับ แบบไม่อร่อยเลย ลอง
สมุนไพรแบบไม่อร่อย
ลอง ลอง
แบบไม่อร่อย ไม่ได้เดี๋ยวเจ้าของร้านรู้
ลองลองไม่อร่อยเลย <laughs> ไม่แบบที่คิดเลยอ่ะ
สีดำลองสีดำ
เออสีดำยังไม่ลอง มันเหมือนยาแก้ไอด้วยอะ
มันเป็นร้านแบบชูกำลังอ่ะ
เออ
สีดำโอเค
เออเขาถึงกินสีดำกันนะ
สีดำเป็นแบบ
ค่ะ เราก็จะไปช้อปปิ้งที่ไปจิงลู่กันต่อนะคะ แล้วก็มากันที่ร้านเปาชือฝูนะคะ เป็นร้านดังของไปจิงลู่ เป็นร้านขนมปังค่ะ ก็มาลองชิมกันดู
จากเที่ยวจริงด้วย
อันนี้คาราเมล
มัฟฟิน มันเป็นแบบ ไก่ฝอยอะ
อ่า เจ๊ เป็นไงบ้าง
The best
แล้วองุ่นข้างใน
ยังไม่ได้กินเลยองุ่นเลย
ต่อไปจะเป็นวัดต้าฝอนะคะ วัดใจกลางไปจิงลู่ เป็นวัดที่สวยมากนะคะ ชื่อดังเหมือนกัน ใครมาไปจิงลู่ก็ต้องมา
我愿做菩萨脚下的那朵莲花，消除孽障无杂念。我愿做佛祖手里的那串菩提，放下红尘中的缘。我愿做菩萨身上一层袈裟，挡住爱恨情仇，挡住它。别让情情爱爱缠绕我心房，让我把它从心底放下。我愿做观音菩萨手上那朵莲花，纯白无瑕，只为了正义开花。白色的纯真变幻成粉色的怜悯，春光的露水灌溉我疼痛的伤疤。我愿化作菩萨身上那一道光，照耀世人的贪欲跟愚昧，化作清风吹醒红尘中的朱砂，飘飘洒洒从春的泥中开出下一朵莲花。我愿做菩萨身上挡住爱恨情仇挡不住它。别让情情爱爱缠绕心房，让我把它从心底放下。我愿做观音菩萨手上那一道光，照耀世人的贪欲跟愚昧，化作清风吹醒红尘中的朱砂，飘飘洒洒存入春的泥中，开出下一朵莲花。我愿化作菩萨身上那一道光，照耀世人的贪欲跟愚昧，化作清风吹醒红尘中的朱砂。
ครึ่งหนึ่งนะ
ค่ะเราก็มาที่ร้านอาหารเตี่ยนตู้ตี่เป็นร้านติ่มซำชื่อดังอยู่แถวๆไปจิงลู่นะคะ เดินมาไม่ไกล
แม่ ใช่
คือ ขายฉันแล้วฉันเกรงอ่ะ มาม่าผัก
โอ้จบเลย ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้
หืม ตัวอร่อย
น้ำซุปเนี่ย
กุ้งแห้ง
ถ่ายแบบหัวหายบ้างครึ่งหัวบ้างอะไรบ้างฉันอะ
จริง
ไปเรื่อยมือใหม่อะ
จริง
คุยทีก็อาหารมาเหลือแต่จมูก
เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะ เป็นกางเกงแล้วก็มีกระโปรงข้างนอก
โอ้โห
กินได้จริงๆเหรอ มันกินได้
ไม่รู้